ริงมันต้องแล้วแต่อารมณ์ที่เขาเป็นไปแต่ว่าบนพื้นฐานของการที่เขา รู้ว่าพอแค่ไหนพอดีแค่ไหนพอดีแค่ไหนที่มันขาดแค่ไหนที่มันเกิน เดี๋ยวจุดหนึ่งเนี่ยมันก็รู้เอง แต่เราอย่าไปขีดเส้น อย่าไปตีกรอบ ต้องไม่มีกรอบแต่เรารู้แนวอยู่แล้วว่าแค่ไหน ในฐานะที่เราสำรวมเนี่ย เหมือนที่อุปมาให้ฟังอะเรื่องของการที่ เราไปเยี่ยมบ้านของญาติของคนรู้จัก พอไปบ้านหลังนั้นเขามีคนป่วยคนไม่สบาย เขาก็บอกว่าช่วยเบาๆเสียงหน่อยนะคะพอดีคนไข้แม่หนูไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะ เรารู้เฉยๆใช่ไหมเราก็รับรู้ไว้ใช่ป่ะพอถึงเวลาจริงที่เราจะต้องสนทนาพูดคุยอะไรต่างๆนานาเนี่ย ความรู้สึกที่เราได้ยินมาก่อนว่า เราจะต้องทำยังไงอ่ะมันขึ้นมาเองตอนนั้นถูกไหม พอใจมันจะเริ่มดังขึ้นมาหรือว่าจะพูดอะไรขึ้นมาให้มันมีเสียงดัง เราก็จะรู้ตัวได้ในฐานที่ว่าเราเคยได้ยินมาก่อนว่าเขาจะบอกเราอย่างนี้ว่าให้ช่วยเบาเสียง แต่ถ้าบางคนไม่ใช่ล่ะ ไปคิดไว้ก่อนจะต้องปิดปาก <laughs> จะต้องหาอะไรมาคุยเบาๆอย่างเงี้ยไอ้อย่างนี้มันเกินไปไหม เกินมันเหมือนจิตใจของเราก็เหมือนกันพอบอกปุ๊บกลายเป็นแรงพอบอกปุ๊บกลายเป็นทำขึ้นบอกปุ๊บกลายเป็นผิดปกติไปอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราฟังไว้แล้ว เราไม่ได้ไปทำอะไรพิเศษหรอกเพียงแต่ว่าบนรู้เองบทบาทที่การอยู่วิเวกคือแค่ไหน เมื่อได้ความเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเวลาถึงเวลาเนี่ยบางทีมันเป็นไปได้ที่เราเกิดจะเผลอดังขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่บางทีสติมันไม่มี พอมันระลึกได้อ้าวตายแล้วนะก็เลย นึกขึ้นมาได้ก็เลยนั่นไปแต่บางคนเขาก็รู้ก็เลยนั่นไปได้ มันบอกไม่ได้หรอกว่าเวลานั้นจะต้องทำอะไรแต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย อันนี้เลยแล้ว <laughs> ใช่ไหมที่เลยแล้วเพราะอะไรเพราะรู้มาตรฐานแล้วใช่ไหมว่ามันแค่ไหน นี่ก็เหมือนกันที่เราบอกว่าต้องหัด สำรวมนะไม่ทำอะไรที่ไม่จำเป็นนะแต่ไม่ใช่ไปนั่งสำรวมตัวแข็ง <laughs> ไม่ได้ไปสำรวมจนเหนียมเลยอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ก็ความพอดีนั่นแหละแต่ไม่ใช่ปล่อยเรื่อยเปื่อยจะทำอะไรก็ทำจะเดินไปไหนก็ไปจะไปนู่นไปนี่ก็ไปออกไปนู่นไปนี่ก็มองนู่นก็ไม่ใช่ มันมีความพอดีอยู่ เราใจต้องเหมือนที่บ้าน แต่ไม่ได้ทำอะไรหางานอะไรไม่ใช่ไปทำสิ่งต่างๆตามความเคยชินเหมือนที่บ้านเท่านั้นเอง จิตใจเหมือนกัน จิตใจอยู่บ้านยังไงอยู่วิเวกก็แบบนั้น ที่เขาพูดอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อให้รู้ว่า พออยู่ที่บ้านเป็นคนธรรมดาอยู่ที่วัดทำเป็นคนปฏิบัติขึ้นมาไม่ใช่นะ <laughs> คือก็คนธรรมดานั่นแหละแต่รู้ขอบเขตว่าแค่ไหน สำรวมแค่ไหนเนี่ยไม่สำรวมเนี่ยแค่ไหนควรทำแค่ไหนไม่ควรทำแค่นั้นเองแต่จิตใจเหมือนกันไหมที่บ้านจิตใจเหมือนกันก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันพูดง่ายๆภาษานะ ไม่ใช่เป็นคนกรรมฐานไม่ใช่เป็นคนพิเศษไม่ใช่เป็นพระโยคาวจรไม่เป็นมนุษย์กรรมฐานไม่มี <laughs> ถ้าเป็นมนุษย์กรรมฐานก็ยังไงเนี่ยพยายามประคองประคับเดินยืนนั่งนอนพิเศษขึ้นมา อย่างที่เขาสื่อว่านอกกรอบอะ เห็นไหมมันมีเห็นไหมในกรอบกับนอกกรอบเป็นไง นอกกรอบเป็นไงต้องทำท่าทางเดินทำท่าทางนั่งทำท่าทางยืนอย่างเงี้ยเรียกว่านอกกรอบ แต่ในกรอบก็คือในวงจรชีวิตของเราอะ แต่ละวันแต่ละวันอะตั้งแต่หลับยันตื่นยืนยันนั่งนั่งยันนอนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็มีรูปนั่งรูปยืนรูปเดินรูปนอนรูปนั่งรูปยืนรูปเดินรูปนอนสลับกันไปแบบนี้อยู่เรื่อยๆแต่จิตใจของเรามันยังไม่คุ้นเคยกับเขาไง เราก็ต้องหัดเขาในฐานะที่ว่า คนเราถ้ามันจะมีสติรู้รูปนั่งนอนยืนเดินได้เนี่ย มันไม่ใช่อยู่ๆนึกจะดูก็ดู นึกจะรู้ก็รู้นะมันต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขา เรียกอะไรวอร์มมาก่อนเหมือนอ่อนควรต่อการงานมาก่อน ในฐานะที่อะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น จำเป็นไม่จำเป็นอยู่ที่ไหนแล้วคราวนี้ อยู่ที่ใจหรืออยู่ที่รูป จริงๆอยู่ที่รูปส่วนใหญ่ ถ้าเรื่องของใจก็เป็นเรื่องของความไม่สบายเรื่องไม่สบายใจไป อยากรู้อยากเห็นไปอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยอย่างที่โยมยกตัวอย่างใครก็ได้ อยากจะรู้เวลานะ <laughs> อย่างเงี้ยความรู้สึกพวกนี้เนี่ยมันไม่สบายใจเหมือนกันนะใช่ไหมแต่ถามว่ามันกายมันเป็นไรไหมบอกไม่ได้เป็นไรหรอกถามว่าถ้ามันตัดได้ก็ตัดได้นะคือไม่สนใจเวลาจะเป็นเวลาเท่าไหร่ก็เถอะก็ได้เหมือนกันแต่บางคนเขาไม่ได้ไง ถึงแต่ดีอย่างหนึ่งก็คืออะไรเราได้พูดกันไว้ก่อนแล้ว ว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดูนี่แหละมันก็รู้เองว่า เก็บแล้วแต่พอถึงจุดไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าเราไม่พูดจะไม่เลยอ่ะ ดูเช้าดูสายดูบ่ายดูเย็นดูทุกเวลาเลย นะแต่เนี้ยเราจะรู้เองว่าอ๋อเนี่ยดูนิดนึงแล้วก็ หายสงสัยก็จบกันไปจบไหม หรือว่าดูต่อไปเรื่อยๆ <laughs> จริงๆมันจบได้นะมันจบได้แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย ขอให้มีความสำรวมเป็นพื้นฐาน คืออย่าไปหางานอย่าไปทำอะไรที่ไม่จำเป็น เดี๋ยวมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีคนพยาบาลกับคนป่วยอยู่แล้ว เราต้องไปรู้เองใครป่วยใครเป็นคนพยาบาล ใครป่วย สมมติ ตอนเนี้ยสมมติตอนเนี้ยมีคนพยาบาลยังตอนนี้ใครป่วย
ลูกนั่ง
รูปนั่ง
อย่าบอกว่าเรากำลังจะพูดว่าเรา
ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันให้โยมคุ้นเคยกับบัญญัตินี้ไว้เพื่อเวลาที่เราไปสัมผัสจริงๆอ่ะมันบางทีถึงจุดหนึ่งมันอินได้นะหมายถึงว่ามันยังอาจจะไม่ชัดเจนว่ารูปนั่งจริงๆเลยไม่ใช่ นะแต่ว่าให้รู้ในเบื้องต้นของปริยัติให้ดีก่อน เมื่อใดก็ตามที่วันใดวันหนึ่งที่ปลอดจากเรา ที่เราไปคอยดูคอยจ้องคอยเพ่งเรียกว่าขาดตำรวจแล้วอ่ะนั่นแหละเวลา คนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสภาวะอะไรก็ตามที่เราว่าเรียกคนร้ายหรือว่าคนดีอะไรก็ตามเนี่ยเวลาเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะรู้ตามความจริงได้เลย เห็นคนร้ายก็เป็นคนธรรมดาหมายถึงว่าอะไรมันก็เป็นรูปเป็นนามเหมือนกัน เพราะว่าตัวนั้นน่ะที่โยมว่ากิเลสอ่ะมันก็ตัวสภาวะธรรมอยู่แล้ว ตัวอะไรล่ะ ธรรมะอยู่แล้วนะตัวนามธรรมอยู่แล้ว ที่ท่านบอกกุศลธรรมากุศลก็เป็นธรรมะ อกุศลก็เป็นธรรมะเนี่ยเขากำลังทำงานอยู่เพราะเขาได้ปัจจัยเห็นสิ่งต่างๆที่เขาเคยยินดียินร้ายยินชอบใจอะไรต่างๆพอเจออารมณ์นี้ปุ๊บมันก็เป็นปัจจัยเขาเกิดขึ้นมาทันที แต่ถ้าเขาเกิดแล้วบางคนเขาเข้าใจเขาก็สามารถจะเอาความรู้สึกนั้นน่ะมาเป็นอารมณ์ได้แต่ไม่ใช่เราเอาไปต้องคอยกำหนดต้องคอยกำหนดนี่ไม่ใช่แบบนี้นะมันจะเอ๋ขึ้นมา และความจริงปรากฏขึ้นมาในขณะนั้นน่ะนั่นแหละเรียกว่าเหมือนเราไปเห็นตามความเป็นจริงตอนนั้นเลยโดยที่ไม่บอกกันมาก่อน เหมือนเราไม่ได้สั่งของมาก่อนนะมันเขาส่งของมา มันก็รู้ความจริงไปเลยเนี่ยแล้วความรู้แบบนี้เป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีเราเข้าไป ทำงานทั้งตัวรู้ทั้งอารมณ์ด้วยแบบนี้ แต่ต้องอาศัยพื้นฐานจากการฟังบ่อยๆแล้วก็การไปสังเกตการสำรวมการวิเวก เนี่ยการหัดมีสติอยู่กับอารมณ์ที่มีอยู่เนี่ยแหละ บอกได้เลยมันเราจะรู้หรือไม่รู้มันก็มีสภาพ นี้อยู่แล้ว พ้นจากรูปนั่งไปได้ไหม ได้เหรอ
อืมไม่ได้
พ้นจากรูปยืนรูปเดินรูปนอนไปได้ไหม
ไม่ได้
ในแต่ละวันแต่ละวันไม่ได้หรอก แต่มันก็มีในทางพิธรรมก็มีนะพ้นได้เหมือนกันตอนไหนรู้ไหม
จากนั่งไปยืนไม่ได้
ฮะ
จากลุกนั่ง
มันก็จะมีรูปที่มันทำให้ทรงกายขึ้นมานั่นแหละ มันพ้นมันไม่มีพ้นไปจากอิริยาบถสี่หรอกนะ แต่อย่างน้อยมันก็มีเวลาลุกขึ้นโค้งตัวงอขึ้นมันจะมียืนมีอะไรจะยืนแบบโค้งโค้งยืนอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้สนใจละเอียดขนาดนั้นหรอกแต่ก็อยู่ในรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนเป็นพื้นนั่นแหละ แล้วต่อไปมันจะกระจายไปรูปอื่นเอง บางคนเขาอยู่รูปเดินอยู่ดีๆนั่นแหละเอ๊ะมันมีส่วนอื่นมีรูปอื่นแสดงให้ดูด้วย อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่ารูปอะไรแต่มันแสดงออกการเป็นอย่างนั้นออกมา ตอนนั้นยังไม่ตัดสินหรอกก็รู้ได้เหมือนกันจากการที่เขาดูอย่างหนึ่งเหมือนเราดูบ้านเหมือนเราดูต้นไม้ แล้วเราจะเห็นรายละเอียดของต้นไม้เองไหม หรือเราต้องสนใจรายละเอียดของต้นไม้ด้วย ถ้าเราดูอย่างไม่มีอะไรนะเรามองต้นไม้ต้นเนี้ยสมมตินะ เนี่ย เราจะเห็นโดยรวมไหมล่ะใบมันไหว กิ่งมันเน่ากิ่งมันอะไรเงี้ยมันจะเห็นโดยรวมถูกป่ะ ใช่ป่ะแต่ถ้าเรามองเจาะลงไปล่ะจะไปเจาะมองเฉพาะใบที่มันเขียว มันก็จะเห็นใบนั้นใบเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเรามองภาพรวมเราจะได้ทั้งต้นไม้ด้วย ได้ทั้งส่วนต่างๆที่มันแสดงด้วย เหมือนกันเลยแต่ถ้าเราไปดูเจาะจงเอาอะไรเอานั้นเอานี้ขึ้นมามันจะไม่เห็นทุกอย่าง แต่ถ้าเราสำรวมในการนั่งรับประทานเนี่ย มันได้ทั้งหลายอย่างเลย รูปนั่งก็มี เหยียดคูก็มี เนี่ยปากที่มันเหนียวก็มีแล้วก็รูปอะไรนะรสก็มีกลิ่นก็มี นะสัมผัสเย็นร้อนและเคี้ยวก็มีอีกใช่ไหมลิ้นสังเกตดูเดี๋ยวบางทีอ่ะ ถ้าคนเขามีนะแล้วแต่นะนี่ไม่ได้บอกให้ไปสังเกตแล้วนะ ถ้าสังเกตมีโอ้โหลิ้นทำหน้าที่หนักเลย เพราะมันต้องคอยพลิกซ้ายพลิกขวาแหละตะล่อมไปตะล่อมมาอย่างเงี้ย เรารู้สึกไหมล่ะต่อเรามากินคำเดียวกลืนหายกลืนหายก็มีบางคน แต่ก็ไม่แน่นะแล้วแต่บางทีคนกินถ้ากินเขามีอย่างสติจริงๆก็จะรู้เลยว่าไอ้เคี้ยวก็ทำหน้าที่ช่วยลิ้นก็ทำหน้าที่ช่วยไอ้ปากขยับขึ้นลงก็ทำหน้าที่ช่วย แต่เราพูดให้ฟังเฉยๆนะไม่ให้ไปดู แต่ทุกคนที่เขาเห็นน่ะก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลาที่รับประทานเยอะแยะเลย ทุกต่างๆที่เกิดขึ้นจากการรับประทานก็เยอะแยะเลย จริงๆเนี่ยตั้งแต่นั่นเลยนะถ้าฟังดูเนี่ย บางทีตั้งแต่เราที่อยากเดินไปหยิบปิ่นโต บางทีเราขาดสำรวมไปก็ได้ ใช่ไหมขาดสำรวมในการเดินไปหยิบปิ่นโตก็ได้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่ทราบเหตุมาก่อนว่าเราจะต้องไปทำเพราะอะไร แต่ถ้าเราทราบเหตุมาก่อนบางทีการสำรวมก็จะเป็นไปในขณะนั้นๆเอง แต่ถ้าเราไม่มีปุ๊บ แป๊ะหน้าที่ของเราคือไปเอา <laughs> เอาแต่เพียงตามหน้าที่ไงอ๋ออาจารย์บอกให้เปิดอย่ารีบดูไอ้เราก็จะมาตรงนั้นแหละแต่จริงถ้าสำรวมเป็นนะมันเป็นเอง การเปิดการเอาปิ่นโตลงการเอามาวางต่างๆนานาใจมันไม่ได้ออกไปที่ข้างนอกเท่าไหร่แต่มันรวมสำรวมอยู่ในการทำนั่นแหละ แต่ว่าถามเห็นข้างนอกไหมเห็นทุกอย่างเห็นทุกอย่างว่ามีอาหารอะไรอะไรอะไรแต่ว่ามันคล้ายๆจิตมันพอดีพอดีอ่ะไม่ได้แหลมไปมากไม่อะไรไปมาก มันก็สามารถสำรวมในการทานได้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง มีทั้งตักทั้งเคี้ยวทั้งดื่มทั้งกินทั้งอะไรพวกนี้ แต่บนพื้นฐานแรกๆอ่ะโยมอาจารย์จะให้แบบทำทีละอย่าง คือไม่มือตักปากเคี้ยวใจคิดมือเขี่ย ไม่ใช่อย่างนี้ต้องทำทีละอย่างเคี้ยวก็เคี้ยวไปบางทีก็บางคนก็ต้องวางช้อนหัดก่อนเฉยๆแต่ว่าหัดบนพื้นฐานของจิตใจที่เป็นปกตินะ ไม่ใช่ทำขึ้นทำดูอะไรอย่างเงี้ย เมื่อได้อย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ค่อยๆทีละอย่างทีละอย่างเอง แล้วต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะมีสติตามทันเองตรงนั้นตรงนี้เวลาจะเคี้ยวไปกินไปตักไปทำอะไรไปเนี่ย บางทีความรู้สึกต่างๆมันจะไม่ไปไกลอ่ะ จะป้วนเปี้ยนอยู่ที่แถวกินนี่แหละ แล้วก็เห็นเหตุหลายอย่างโอ้เดี๋ยวมือเช็ดบ้างเดี๋ยวปากเลอะบ้างเดี๋ยวอะไรไม่รู้ ที่จะต้องเขี่ยออกเห็นก้างเห็นอะไรไหมมันจะกินเข้าไปเป็นนั่นเป็นนี่นั่นแหละมันก็จะเห็นรายละเอียดตรงนั้นเอง แล้วใจก็จะไม่เพลินไปเรื่อยไปเรื่อยมันก็จะรู้สิ่งต่างๆตรงนี้แม้แต่เสร็จปิ่นโตแล้วก็รู้สึกว่าเป็นภาระเหมือนกันต้องว่าหยิบล้างหยิบตักหยิบเอาอาหารออกอะไรออกเนี่ยมันก็จะ อยู่กับพูดง่ายๆอยู่กับยืนเดินนั่งนอนยืนเดินนั่งนอนทำกิจต่างๆตรงนั้นแหละ เห็นไหมใจมันก็สามารถจะเรียนรู้อารมณ์นี้กลายเป็นว่าเช้าสายบ่ายเย็นเร็วมากเลยนะ เพราะมันมีงานดูมีงานศึกษาตลอดเลย ถ้าเป็นนะแต่ไม่ใช่การบังคับไม่ใช่การไปรวมจิตรวมใจ แต่มันจะกระจายไปกระจายมาอย่างเงี้ย ต้องอาศัยอย่างเงี้ยแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย นะแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย ต้องไปเรียนรู้ของตัวเอง ติ่งฟังรู้เรื่องเนาะ ยังไม่มีอะไรฟังไว้ก่อน ดวงมีสีนอนหลับ ปกติไหม
หลับแบบ
กังวลอะไรป่ะ
มันสนิทมากๆเลยหลับเหมือนไม่ฝันเลยอาจารย์
ฮะ
หลับมันสนิทมากๆหลับเหมือนไม่ฝันโยมรู้สึกว่า
สนิทมากๆเลย
เทวดาคุ้มครองดีจังเลยอะ
แหม เทวดาเข้ามานั่งคุ้มเราหรอกเขาก็ไปก็
แต่จริงนะอาจารย์โยมหลับรวดเดียวเลยล่ะ
เขาจะมาคุ้มอะไรเรา เขาก็เดินไปเดินมาเขาเดิน แล้วไงต่อ
หลับแบบใช่หลับ
เงียบไง
โยมเปิดประตูให้มันลมมันเข้า
ปกติวุ่นวายไง
ค่ะ
ปกติเราวุ่นวายกับกิจต่างๆไงนี่มันไม่มีแล้วไง แล้วไงต่อล่ะหลับ
หลับอิ่มเลยพระอาจารย์
อิ่มแล้ว
ค่ะ
ตื่น
ตื่นประมาณตี 4ได้แล้วมั้งประมาณ
อ๋อตีสี่ได้มั้งแล้วไงต่อพอตื่นแล้วไงต่อตื่นแล้ว
ตี 4แล้วโยมก็ ดูก็รู้สึกความเป็นรูปตัวเองที่นอนนั่นแหละค่ะ
รูปตัวเองที่นอนอ่ะว่าไป
ค่ะพอรู้สึกตรงนั้นแล้วก็โยม ก็เห็นอาการคือ แท่งตัวเราเนี่ยอะ
โยมเป็นก้อนแท่งเหรอ
โยมก็เห็นมันเป็นตัวเป็น
มีสองอย่างนะ มันใกล้ๆกันระหว่างอาการที่นอนกับก้อนแท่ง
อาการที่นอนอาการที่นอนนั่นแหละโยมคิดว่ามันเป็นรูปอะ
โยมไม่ต้องคิดมันเป็นรูปหรอก
รูปเป็นรูป โยมจะบอกให้จะสื่อให้อาจารย์ฟังอะว่าโยมจะสื่อยังไง
ไม่โยมรู้สึกเป็นแท่งๆ
โยมรู้สึกอาการที่นอน
เป็นก้อนๆ รู้อาการที่นอน
ไม่โยมรู้สึกอาการที่นอนที่เป็น
อ่านได้ไม่เป็นไรมันไม่เป็นก้อนแท่งนะรูปนอนอ่ะแต่มันเป็นอาการที่ทรงอยู่ในท่านั้นแหละ
แต่ก็ใช่แต่โยมก็เหมือนกับว่า
ชัดไหม
ฮะ
มีชัดไหม
ก็ชัดอะพระอาจารย์
ชัดด้วย
ชัดคือหมายความว่าโยมไม่รู้สึกว่าจะต้องไปเพ่งด้วยอะไรมันเป็นความรู้สึก
มันชัดแบบไหน
ไวๆของมันเองอะค่ะ
ชัดแบบไหนที่โยมว่าชัดของโยมอ่ะ
ข้อชัดของโยมก็หมายความว่า โยมไม่ได้ไปเจาะจงอะว่ามันเป็นรูปเป็นอะไร
นั่นน่ะดิแล้วไอ้ความชัดของโยมอ่ะมันชัด
มันชัดแบบว่าโยมก็ไม่ได้ไปเพ่งไปเจาะอะไรจง
ชัดแบบเป็น ไม่ใช่บางทีไม่เพ่งนั่นแหละแต่มันชัดได้ในฐานะที่ว่าจิตมันเลยนิดนึงแต่ว่าเราไม่เรียกว่าเพ่งนะบางคนเคยสามารถจะจับแบบนั้นได้แต่
ฮะใช่โยมก็มีความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่ควรจะเป็นแค่นั้นนะคะ แล้วโยมก็เข้าโยมก็ไป
เดี๋ยวก่อนต่อไปก่อนที่พอนอนแล้วรู้รูปนอนแล้วแล้วไงต่อ
โยม
โยมก็ไปโยมก็ไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นถึงได้ไปเอางี้
โยมก็รู้อาการที่มันเปลี่ยนไปอ่ะเช่นการจะลุกขึ้นนั่งแล้วก็
มัน
เดินไปห้องน้ำ
มีความรู้สึกยังไงถึงไปห้องน้ำเอางี้ หรือไม่รู้อยู่ๆมันก็ไปก็ตามมันไป
ไม่ไม่ไม่โยมก็รู้สึกว่า เออคือมันจะต้องเป็นภาระที่เราจะต้องไปทำแล้ว
หา อะไรมาแล้ว หาลือแล้วหาลือแล้ว
ค่ะเราจะไปหาภาระที่เราต้องไปทำคือมันความรู้สึกของมันว่ามันจะต้อง เหตุผลของมันนะคือจะต้องไปห้องน้ำก็ไปธุระด้วยอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ย มันก็มีเหตุผลของมันอยู่ในใจอยู่แล้วอะ
อยู่ในใจอยู่ที่ไหน
อยู่ที่เราอยู่ที่รูปนี่แหละแต่ว่ามันก็รู้อยู่แล้วว่า มันก็มีเหตุผลว่าจะต้องไปเข้าห้องน้ำไปอะไรเงี้ยโยมก็วนมันก็สารวนอยู่กับ การงานที่เราจะต้องรู้อ่ะเนี่ยค่ะเราต้องรู้อ่ะ
โยมต้องรู้เป็นอย่างๆเขานะ
ค่ะ
อย่าไปเหมารวม
ค่ะ
อย่าไปเหมารวมว่านั่นก็ทุกข์อันนี้ก็ทุกข์อันนี้ก็ทุกข์มันต้องรู้อย่างทุกข์แต่ละอย่างแต่ละอย่างของมันทุกข์ที่ต้องเข้าห้องน้ำเป็นยังไง
ค่ะ
เนี่ยเป็นยังไงทุกข์ที่ต้องดื่มน้ำเป็นยังไง ทุกข์ที่ต้องกินเป็นยังไงทุกข์ที่ต้องถ่ายเป็นไงทุกข์ที่ต้องแปลเป็นไง เรียกว่าทุกข์ด้วยกันแต่เหมือนกันไหม
ทุกมันทุกไม่
ไม่เหมือนเลยลักษณะไม่เหมือนเลยเนี่ยการที่เราใส่ใจทุกข์คือใส่ใจลักษณะของมันที่มันเกิดขึ้นที่เป็นอยู่พูดง่ายๆนะแต่ตอนมันเป็นอยู่เราแค่รู้เฉยๆไง แต่ไม่ได้ไปใส่ใจไม่ได้ไปสังเกตว่าลักษณะมันเป็นอย่างนี้ แล้วแค่ดูเฉยๆนั่นแหละเดี๋ยวถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวมันก็หยิบไอ้นู่นมาแก้หยิบไอ้นั่นมาแก้แล้วก็เดินไปแก้อย่างเงี้ยนะ แต่เราต้องรู้อย่างเงี้ย
ก็รู้ไปทีละอย่างนั่นแหละแต่ทีนี้ว่า โยมก็ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรมันมากมายอะเหมือนกับว่า
ก็ ไม่ต้องมากมายหรอกเอาไม่มากก็ดีแล้ว <laughs> อยู่ตรงนี้
ก็รู้เท่าที่รู้อ่ะรู้เท่าที่รู้อ่ะไปเท่าที่มันจำเป็นต้องไปก็แค่ว่า
ยังรู้สึก
แค่รับรู้
ยังรู้สึกว่ามีอะไรที่ยังเคยชินบ้างไหม ตั้งแต่อยู่มาจนถึงวันเนี้ย มีอะไรบ้างที่เรายังรู้สึกเอ๊ะยังทำเคยชินอยู่นะ
ความเคยชิน
ความเคยชินของเรา
โยมไม่มีความเคยชินอะไร
มียกตัวอย่างอย่างยกตัวอย่างเนี่ยบางคนต้องกินน้ำก่อน กี่แก้วกี่แก้วหรือว่าต้องแกว่งแขนกี่แค่กี่ที หรือว่าต้องเหยียดตัวก่อนทุกครั้งอะไรเงี้ยนะ
ไม่ถ้าไม่หิว
มีอะไรที่ทำแบบนี้โดยที่ไม่รู้เหตุไหมแต่รู้เป็นรูทีนอ่ะ
ไม่ถ้าไม่หิวโยมก็ไม่กินโยมก็เป็นแบบนี้
ฮะ
ไม่หิวก็ไม่กิน
ไม่หิวก็ไม่กิน
ไม่หิวก็ไม่
แสดงว่าหิวที่ตอนเช้าถึงกิน
หิวอะไรคะ
ไม่หิวก็ไม่กินแสดงว่าตอนเช้าโยมหิวสิใช่ไหม
อ้าวใช่ ตอนเช้าจะไม่ค่อยได้กินน้ำ เพราะว่าโยมจะทำอะไรของโยมเสร็จแล้วโยมก็เปิดประตูมาข้างนอกแล้วก็โยมก็ดูอาการที่มันเป็นไปเรื่อยๆกระยุมกระยิมอะไรก็เรื่อยไปทีนี้ว่า ถ้าโยมกินข้าวแค่มื้อเช้ามื้อเดียวพอเวลาเป็นโตมาอะไรเงี้ย ท้องโยมก็ร้อนโยมรู้เลยแหละว่ามันต้องการอาหาร น้ำย่อยมันดังแล้วอะไรเงี้ย โยมก็รู้ว่า
ไอ้ท้องหิวไอ้ท้องน่ะเป็นรูปเป็นนาม
เป็นลูก
รูปหิวรูปหิวเนี่ย
ค่ะลูกหิวเดี๋ยวโยมก็
รูปหิวกับรูปท้องเหมือนกันไหม
ลูกหิวลูกท้องลูกหิว
อ่ะ
อ่าแล้วโยมก็ปิ่นโตเข้าไปกินโยมก็ โยมก็รู้อาการอะปกติโยมก็รู้อาการอยู่แล้วโยมก็ไป โยมก็กินข้าวอาการที่หยิบตักช้อนอะไรกินเนี่ย พอกินไปคำแรกโยมก็รู้สึกว่า มันบรรเทาไปคำที่สองที่สามโยมก็คอยสังเกตดูเรื่อยไม่ต้อง
พี่ ว่าไงลูก
อืม
คอยสังเกตแล้วมันก็จะรู้สึกเอง
อืม
อยู่ที่ป้าเก่ง
ได้ แต่โยมก็กิน
อืม
แล้วก็
ก็เมื่อไหร่ก็ได้
โยมก็ มันจะอิ่มแล้ว
เมื่อไหร่ก็ได้หนูไปอ่ะ
โยมก็รู้ลำดับของมันนะว่ามันจะต้องอิ่มแค่ไหนแค่ไหน พอเช้ามีมะม่วงไปจนเหลืออีกชิ้นหนึ่งโยมรู้สึกว่า
ได้ได้ เออได้ได้
ลองดูว่ามันจะกินได้อีกไหม
ได้ได้
โยมก็จะกินถ้ามันรู้สึกว่ามันแน่นแล้วโยมก็จะไม่กินต่อละโยมก็กินหมด
เออ
แล้วโยมก็เข้าใจถึงความ อิ่มอะอาจารย์โยมกินแค่ไหนโยมก็รู้ประมาณแค่นั้น
เขาอิ่มรู้สึกที่ใจหรือรู้สึกที่ตรงไหน
โยมรู้สึกที่ร่างกาย
นั่นน่ะสิ
รู้สึกที่ท้อง
เออให้มันเป็นที่ที่นะ
ที่ท้อง ก็ท้องรู้สึกว่ามันอัดมาพอดีละเต็มละอะไรเงี้ย ผมก็ว่าโยมกินข้าวมื้อเดียวโยมจะยังไม่กินน้ำ มันก็จะไม่กินน้ำเพราะว่า
<laughs> โยมรับครั้งเดียวเหรอตอนนี้
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าโยมรับมื้อเพลแล้วโยมรู้สึกว่ามัน
แน่น
อึดอัดอะมันอึดอัด
โอ้ก็เลยแน่นอนเลยเลอะเช้าเลยเห็นหิวเลย
มันก็รู้เช้าหิวมันก็เป็นโอกาสดีอะพอเช้าหิวพอเราจะกินปุ๊บ
<laughs> กินข้าว
เราได้รู้ถึงลำดับของการว่า อิ่มครึ่งท้องอิ่มเต็มพิกัดอิ่มเต็มเท่านี้ มันควรจะกินน้ำเวลาไหนอะนายโยมก็ต้องพักไปสักพักหนึ่งแล้วก็ อะไรเสร็จแล้วโยมค่อยมากินน้ำ
กินน้ำเป็นเวลาหรือว่ากินน้ำตามอะไร
กินน้ำเพื่อที่มันจะได้รักษาความอิ่มอันนั้นเพราะว่าพอหลังเพลไปแล้วเราจะได้ไม่ต้องหิว
เนี่ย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  เนี่ยโยมไม่มีความเคยชิน <laughs> มาแล้วนะมาแล้ว มาแล้ว
ก็คือความที่ว่าเราถ้าเรากินน้ำไปเราจะรู้สึกอิ่มก่อนแล้ว การ
จริงๆมันกินได้อยู่นะแต่โยมไปมีรูทีนไว้แล้วไง
มันจะอึดอัดนะพระอาจารย์ถ้ากินน้ำเข้าไปมันจะอึดอัด
ไม่ใช่ไม่ว่าอะไรแต่พูดถึงตอนที่ไปกินน่ะ มันเป็นรูทีน คล้ายๆกับว่ามีสัญญาไว้แล้วต้องกินเวลานั้นกินเวลานี้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่ร่างกายมันเตือนไหมมันอาจจะไม่ได้เตือนก็ได้
มันไม่
แต่จริงๆมันมีนะ ไอ้รูทีนหรือไม่รูทีนอ่ะมันจะมีที่ต้องกินอยู่
ถ้ากินไปแล้วมันจะรู้
ไม่หมายถึงว่าหลังจากนั้นไงที่โยมทิ้งไว้มาแล้วถึงที่โยมมาบอกตอนหลังอ่ะ ว่าที่ว่ามันเดี๋ยวโยมจะต้องอย่างนั้นโยมต้องอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ มันมีความต้องอยู่ที่ใจหรือต้องอยู่ที่กายอย่างเงี้ยนะ
มันอยู่ที่กายแหละ
แต่ถ้าอยู่ที่กายอ่ะมันก็จะบอกแหละโยมไม่ต้องบอกมันก็บอกอยู่
ถ้าหากว่าเรากินไปถ้าเรากินน้ำตอนเนี้ยมันจะรู้สึก ผะอืดผะอมแล้วอะไรเงี้ยเราก็
ก็แน่นอนอันนี้ก็เป็นความรู้สึกแบบนั้นแหละที่
ให้มันย่อยไปก่อนสักพักหนึ่งเราค่อยกินน้ำ
นั่นแหละ
เพราะว่า
ในความจริงไอ้ตรงนี้เป็นเหตุโยม
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยที่โยมไปกินทีหลังเป็นเหตุ แต่เราไปรู้สึกอย่างนั้นแหละมันมีใจที่ ถ้ามันไม่เป็นเรื่องของการที่ได้เวลาเนี่ยมันจะไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าได้เวลาขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องของเหตุจริงๆแล้วนะ มันมีเวลาของมันที่หมายไว้ไงได้เวลาได้เวลาได้เวลา เนี่ยผมอาตมาถึงได้บอกว่าอย่าไปดูเวลาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะได้เวลาตรงนั้นเดี๋ยวมันจะได้เวลาตรงนี้ แต่ความจริงๆเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อประโยชน์การได้มันเห็นเวลาที่สัญญาณเตือนในรูปกายนี่แหละ มันจะต้องเตือนทำอะไรเตือนอาบเตือนล้างเตือนแปรงเตือนซักเตือนเช็ดเตือนอะไรพวกนี้มันจะบอกหมดแหละโยมสังเกตไหมล่ะ อาจจะทันหรือไม่ทันไม่รู้ล่ะ เคยเห็นความรู้สึกที่มือเปียกแล้วไม่สบายต้องไปเช็ด บางทีไม่เห็นหรอกพอรู้ปุ๊บเปียกปุ๊บเช็ดเลย เปียกปุ๊บเช็ดเลยเปียกปุ๊บเช็ดเลยแต่รู้สึกความไม่สบายไหม ตรงนั้นน่ะตอนนั้น ตอนนี้เราบอกได้ <laughs> ตอนนั้นน่ะมีไหม
ไม่
บางทีไม่มีนะรู้เป็นรูทีนไปเลยทำเสร็จนั่นทำนี่ทำเสร็จนั่นทำเสร็จนี่
ความ รู้แต่แบบรู้แต่ว่าเปียกฉันจะต้องเช็ดแล้วประมาณนั้น
อาบน้ำก็เหมือนกันนะ ตอนอาบมันก็เหนียวใช่ไหมสภาพเหนียวก็มีแต่ตอนอาบขึ้นมาเนี่ยทำไมต้องใช้สบู่ พอใช้เสร็จปุ๊บอ้าวทำไมไม่ออกไปเลยอ่ะ <laughs> เอาไว้ต้องล้างอีกอ่ะใช่ไหมพอล้างสบู่เสร็จอ้าวทำไมต้องเช็ดตัวอีก ความจริงอ่ะถ้าลองไม่ทำดูสิ เนี่ยแต่จริงๆมันแสดงอยู่นะเราจะเห็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างเขาเปล่า เนี่ยตรงเนี้ย เราเป็น แนวไปหมดเลยไง ทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นเป็นแนวหมดเลยแต่ความจริงในระหว่างแนวอ่ะมันจะมีความจริงปรากฏอยู่ตลอด เราอาจจะไม่เห็นก็ได้เพราะความสำรวมมันยังไม่มีพอไงมันก็เลยยังไม่เห็นทุกที่ต้องอาบทุกที่ต้องซักทุกที่ต้องฟอกทุกที่ต้องล้าง ทุกที่ต้องทำกิจต่างๆออกมาจากห้องน้ำเนี่ยเท้าเปียกอ่ะไม่ต้องเช็ดอ่ะไม่เช็ดได้ไหมก็เดินออกไปดิ รู้สึกไง เห็นไหมเพราะใจเราไม่อยู่กับกายไม่อยู่กับรูปนั่งนอนยืนเดินเนี่ยมันก็เลยไม่เห็นในสิ่งต่างๆ ที่รูปมันเป็นไป เนี่ยเพราะนั้นเราก็ต้องอาศัยความวิเวกที่เรามีความได้ยินได้ฟังที่เรามีอยู่ อาศัยวิเวกาวุธสุตตาวุธเนี่ยสุตตาวุธคือการฟังความเข้าใจไว้ ไอ้วิเวกาวุธนั่นแหละเราไปเว้นห่างจากการทำอะไรที่ไม่จำเป็นคือสำรวมกายเรียกวิเวกาวุธ กายวิเวกพูดง่ายๆนะ เว้นจากความสำรวมเว้นจากการทำอะไรที่ไม่จำเป็นทางกายนั่นแหละ พอมันได้ตรงนั้นปุ๊บมันก็เหลือตรงนี้แหละไอ้กายที่มันจะแสดงกิจต่างๆแสดงทุกข์ต่างๆแสดงเหตุต่างๆมันมีพร้อมอยู่แล้วพร้อมให้พิสูจน์เลย พร้อมพิสูจน์เลยไม่ทำได้ไหมไม่ทำได้ไหมไม่ทำได้ไหม นะ ไม่เพื่อได้ไหมนะ <laughs> แล้วมันจะมีเพราะให้เห็น มีเพราะเห็นตลอดเลยจะรู้หรือไม่รู้เขาก็ทำทำทำอยู่ แต่บนความรู้ตรงเนี้ยมันต้องอาศัยวิเวกด้วย มันถึงจะมีความเข้าใจตรงนี้ขึ้นมา อยู่ข้างนอกเราก็ทำเหมือนกับข้างในนั่นแหละแต่เราทำเพราะ ด้วยเวลาทำเพราะด้วยสิ่งต่างๆที่มันทำให้จิตใจของเราไม่ได้มาอยู่กับตัว มันก็เลยสิ่งต่างๆที่จะเห็นจริงตามจริงปุ๊บไม่เกิด เพราะมันไปข้างหน้าตลอดไปเพื่อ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 ตลอดเลยแต่ไอ้เพราะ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 เนี่ยไม่มีเลย มันมีแต่ไม่ได้ดูไงดูแค่ผ่านๆดูแค่เป็นพิธี อย่างเงี้ยก็มี ใส่ใจเป็นพิธีเฉยๆอ่ะทุกละเปลี่ยนได้แล้ว <laughs> ทุกละเดินได้แล้วอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเดินได้แล้วเดินได้แล้วใครสั่งอ่ะ สติปัญญาหรือว่ากิเลสมันสั่งกันแน่ <laughs> ตรงเนี้ย กิเลสมันก็อยากดีเหมือนกันนะอยากรู้รูปเดินเหมือนกันอยากมีสติอยากมีปัญญาเหมือนกัน แต่สุดท้ายต้องไม่มีมันนะถึงจะมีไอ้นี่ <laughs> ต้องไม่มีกิเลสเข้ามานะถึงจะมีไอ้นี่เกิด สติปัญญาถึงจะทำงานได้ เพราะมันคนละสภาพกันนี่เหมือนกุศลถ้ามันนั่งอยู่ อกุศลก็นั่งไม่ได้ แต่ถ้าอกุศลมันครอบครองอยู่แล้วฉันจะต้องรู้ให้ชัดฉันจะต้องรู้ให้นิ่งเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเข้ามาแล้วไอ้ตัวสติปัญญาก็ คุณนั่งแล้วนี่หว่า <laughs> ฉันก็มานั่งไม่ได้แล้วใช่ไหม แบบเดียวกันเลยจิตใจเราก็เหมือนกันมันเหมือนเก้าอี้ตัวเดียวอ่ะ ถ้ามีอัตตาตัวตนมีคนมีสัตว์ มีความยินดียินร้ายมีกิเลสยินดียินร้ายเข้าไปแล้วเนี่ย กุศลก็ไม่ทำงาน ทำงานไม่ได้ไม่ได้ช่อง พยายามไงถึงให้ไปพยายามไงถึงไอ้นี่มันไปดีก็พวกเดียวกันนะสั่งกันไปสั่งกันมาแต่มันคนแบ่งกลุ่มตอนนั้นเอง มันเหมือนพรรคที่เขาการเมืองอะไรมันจะมี แข่งกันไปแข่งกันมาแย่งเก้าอี้ไปแย่งเก้าอี้กันมานั่นแหละจริงๆก็เหมือนจิตของคนนั่นแหละ ที่มันมีความยินดียินร้ายต่ออารมณ์อยู่ มันก็เลยไม่สามารถจะรู้เห็นตามความเป็นจริงได้นะ ก็ฟังไว้เป็นพอประมาณนะเผื่อว่าวันหน้าวันใดที่เรา มีโอกาสได้ตอนนี้ก็ได้วิเวกต่อไปแล้วเดี๋ยวข้าวมาแล้วเนี่ยความจริงก็มีปรากฏแหละใช่ไหมใครหิวไม่หิวไม่รู้ล่ะแต่ก็จะมีสภาพเมื่อยสภาพปวดสภาพ <laughs> อะไรต่างๆนานาพร้อมอยู่แล้วแต่ขอให้ใจเป็นธรรมดาอย่าไปกดไปเกร็งไปเพ่งไปจ้อง นะไปไปมามารู้ได้อย่าลืมนะที่อาตมาพูดว่าเนี่ยไอ้ความจริงที่ปรากฏอยู่เนี่ยมันรู้แบบเผินๆผิวๆมันรู้แบบคณิกะสมาธิ พุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้แล้ว ถ้าเลยคณิกะสมาธิไปวิปัสสนาเกิดไม่ได้เลย จะรู้แบบ จะเห็นเกิดเห็นดับขนาดไหนก็ตามถ้า เห็นเกิดเห็นดับแบบอัปปนาก็มีแนบแน่นก็มีแต่ว่าไม่ใช่ของจริง มันเหมือนเราเห็นคน เหมือนพูดง่ายๆเหมือนพูดง่ายๆถ้าเห็นอนัตตาสมมุตินะเหมือนกับเราเห็นผีในจอหนังอ่ะ เห็นผีในจอหนังรู้สึกไงมันก็กลัวเหมือนกันนะแต่มันไม่รู้สึกเหมือนตอนเห็นจริงๆ <laughs> แต่พูดให้ฟังนะนี่หัวมาเหมือนเราสมาธิที่มีกำลังก็เห็นได้เหมือนเห็นผีในจอพูดง่ายๆเห็นผีในจอ เห็น <laughs> เห็นทุกข์ก็เห็นทุกข์ในจอเห็นหนังชีวิตก็เห็นหนังในจอแต่ถ้าเห็นจริงๆนี่เขามาป่วยมาไข้มาไม่สบายมาเจ็บมาตายต่อหน้าต่อตาเลยมันเป็นอย่างนี้นะ
ถ้าเห็นจริง
ระหว่างสมาธิกับวิปัสสนามันต่างกันอย่างนี้เห็นแล้วรู้สึกด้วยสะเทือนใจด้วยไม่ใช่เห็นแล้วอู้แปลก <laughs> มันไม่มี เนี่ยเล่าให้ฟังสู่กันฟังแบบนี้อ่ะต่อมาก็ขออนุโมทนาแล้วกันนะขอให้ท่านทั้งหลายจงมีกุศลธรรมเจริญ โอกาสปฏิบัติธรรมให้สะดวกก็มีโอกาสเมื่อไหร่ก็พ้นจากทุกข์ทั้งปวงด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ที่จำไปเพชรบูรณ์มาวันไหน?